เวียนบรรจบครบ 60 มิ่งพรรษา ข้าประชาขออวยชัยสมประสงค์ บันดาลดลสิรินธรจักรีวงศ์ขอพระองค์สราญรมทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี และบริษัทสารฟ้าจำกัด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ปริศนาฆาตเกม รายการเกมโชว์รูปแบบใหม่ที่จะให้คุณมีส่วนร่วมในการไขคดีฆาตกรรมด้วยตัวคุณเอง ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรายการนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากเค้าโครงของเรื่องจริง และสำหรับวันนี้ครับเป็นเรื่องราวการเสียชีวิตของสตั๊นท์แมนหรือนักแสดงเสี่ยงตายแทนณบริเวณกองถ่ายแห่งหนึ่ง ซึ่งการเสียชีวิตของเขาในครั้งนี้ยังคงเป็นเงื่อนงำที่รอการไขคดีนี้อยู่ และคุณผู้ชมเองก็สามารถมีส่วนร่วมในการไขคดีนี้ผ่านทางแฟนเพจของปริศนาฆาตเกมได้เช่นเดียวกัน และในวันนี้ครับเรามีนักสืบมือดี 4 คนที่จะมาร่วมกันไขคดี จะเป็นใครกันบ้างไปพบกับนักสืบมือดีทั้ง 4 คนครับ
นักสืบหนุ่มสไตล์ไทยฟิวชั่น เก่ง ธชย นักสืบหนุ่มเสียงทรงพลัง นนท์ ธนนท์ นักสืบสาวเสียงใส สวย สโรชา นักสืบสาวหน้าหวานดวงตาคม นุกนิก เปรมา
และนี่คือโฉมหน้านักสืบมือดีทั้ง 4 ท่าน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาด้วยความมั่นอกมั่นใจกันทั้งสิ้นเลยทีเดียว เริ่มจากนักสืบสาวแสนสวยของเรา นุกนิก ประสบการณ์ในการสืบสวนสอบสวนของเรามีมากน้อยแค่ไหน
ตามเพื่อนสนิทอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ใช้แอปที่เรารู้กันแอปก็ตามไปเจออะไรแบบนี้
อ๋อของคุณดีกว่านักสืบเก่งครับผม
ครับ
ในเรื่องของดนตรีนี้ผมว่าคุณเนี่ยสุดยอดอยู่แล้ว
ครับ
อย่างเพลงอัลบั้มไอซิงเกิลใหม่
ครับ ครับ
อะไรนะเพลงอะไรนะ
Epic ครับ
Epic
ใช่ครับ
ข้างๆนี่เป็น Epic หรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่ Epic ครับ
ไม่ใช่ Epic นะชื่ออะไรฮะ
อีปวก
<laughs> นักสืบสวยของคุณมีซิงเกิลใหม่ไหม
มีซิงเกิลใหม่ค่ะ
สักหน่อยก็ได้อะ
ขอโทษที่ฉันไม่รู้ว่ามันมากไป รักมากจนฉันนั้นล้ำเส้นเธอไปไกล
อีกท่านหนึ่งคนนี้น้องมาทำไมครับเนี่ย
พี่ชวนมา
อ๋อ นักสืบนนท์นักร้องเหมือนกัน
ครับ
สักเพลงหนึ่งสักเพลงหนึ่ง
ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักพอแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอ
ทั้งสามคนร้องเพลงเพราะมากๆเลยจริงๆ
ยังไม่ร้องเลยยังไม่ร้อง
สักหน่อยก็ได้อ่ะ
สักหน่อยครับ
ไอ้กล้ามาใหม่
เสียงสังเคราะห์เสียงสังเคราะห์
คุณไปอาบน้ำที่ไหนมา ผมกำลังออกซิกมากเลยเนี่ยเหตุผลเพราะว่าเราอยู่ในสถานที่เกิดเหตุกับคดีในวันนี้ครับเป็นคดีที่เราอยู่ในสถานที่เกิดเหตุด้วยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนี้จริงๆกับคดีที่มีชื่อว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายครับ
คดีที่50เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
มึงพลาดเองอย่ามาอ้างว่าช่วยกู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ครั้งก่อนที่ผมไปเข้าฉากผมยังไม่ได้เงินค่าตัวเลยนะพี่
ใครบอกว่าได้เงินวะ เฮ้ยเฮ้ย เอ็นเรื่องจริงไปเปล่าวะไอ้เว้ยแรงนิดหน่อยมึงทนไม่ได้หรอวะไอ้รุด เฮ้ย กูรู้มึงชอบอังก็มึงอ่ะดูแลอังไม่ดีนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้พี่จะฆ่ามัน อ๋อมึงอยากให้เหมือนจริงมากใช่ไหมได้ มึงไงมึง เฮ้ย อย่าอยู่เลย
เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพเหตุการณ์ที่ชมไปเมื่อสักครู่นี้ได้เห็นตัวละครคร่าวๆในระดับหนึ่งไปแล้วแต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่าวันนี้ผมมีผู้ชำนาญการพิเศษที่จะมาช่วยเหลือผู้คุณเชิญพบกับผู้ชำนาญการพิเศษ
เฮ้ยมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยพี่ระวัง โอ้โห เฮ้ย พูดเดียวกัน
คดีนี้เนี่ยเชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยไปสืบข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะอธิบาย อุปนิสัยของผู้ต้องสงสัยความขัดแย้งมันเกิดจากอะไรคนแรกเลยนะครับ คุณวินครับเป็นเพื่อนสตั๊นท์แมนด้วยกันเวทเนี่ยแอบชอบแฟนของวินความหึงหวงของเพื่อนที่มีต่อเพื่อนเนี่ยแล้ววันหนึ่งวินก็ระเบิดความแค้นออกมา
ออกมา
สำหรับวินประมาณ 30% คนที่สองก็คือน็อต
น็อต
เป็นเพื่อนรักกันมากคบกันมากว่า10 ปีผู้ตายนะครับแอบไปรับงานตัดหน้ากันน็อตก็เลยไม่มีงานบันดาลโทสะพอสบโอกาส ก็เลยจัดการฆ่าเวทซะผมให้ 25% คนต่อไปนี่ก็เป็นเพื่อนสตั๊นท์แมนเหมือนกันอยู่ในกลุ่มในทีมเดียวกัน
ฮะ ครับผม
ชื่อคุณรุตเวลาทำงานด้วยกันแล้วเนี่ย เวทเนี่ยเดี๋ยวมากจะเล่นผิดคิว แกล้งเล่นผิดคิวเก็บความแค้นโดนที่โดนต่อยโดนเตะอะไรมาตลอด บันดาลโทสะก็เลยจัดการฆ่าเวทซะ
มันโดนมาเรื่อยๆแบบนี้
ผมให้ประมาณ 20% สุดท้าย
สุดท้ายเขาคือใคร
โจเป็นสตั๊นท์แมนรุ่นน้อง
ครับ
เวทเนี่ยเป็นคน ผลักดันหรือชักจูง
ปั้นเลย
เวทเขาก็พาไปทำงานตามที่ต่างๆไปถ่ายละครถ่ายหนังเงินเนี่ย ก็มาแบ่งให้โจบ้างไม่แบ่งบ้างโจก็เอ้ย เราก็เล่นเหนื่อยมากแล้วเจ็บแล้วเล่นมากกว่าคุณเวทอีกแต่ไม่ให้เลยเขาสักสลึงหนึ่งเนี่ย
เหนื่อยอ่ะ ไม่ให้แล้วไปเช็คแล้วมารู้เอาทีหลังด้วย
ถูกต้องครับพอสบโอกาสก็เลยจัดการฆ่าเวทซะครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ดีครับผม
ก็เหลืออยู่แค่ 25%
เอาละครับ ตอนนี้เหล่าบรรดานักสืบก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นกันไปแล้ว แต่นักสืบทั้ง 4 ท่านจะคิดว่าใครเป็นฆาตกร ช่วงหน้าห้ามพลาดกับปริศนาฆาตเกม